สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปสวน kenrokuen กันนะคะ จะไปดู ซากุระ อันนี้ซากุระต้นซากุระที่อยู่ในใจค่ะ กำลังรอเพื่อนๆอยู่ ที่ป้ายรถเมล์ป้ายนี้ ยังไม่มีใครมา มีแต่คนนี้ไม่รู้จัก โอเค ไปไหนกัน เรากำลังจะไป kenrokuen กัน นี่น้องคนไทย โดนบังหน้าไปสองคน ไม่รู้เป็นใคร นี่นัดจะไปไหนกัน
ไป kenrokuen ไปดูซากุระบาน
ใช่
ร้อนมาก
ร้อนมาก วันนี้คนเยอะมาก เต็มขบวน เต็มทุกตู้ มีอยู่2ตู้ มา record กัน เดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งไปขึ้นรถไฟนะคะ ไปคานาซาวะ
ไปด้วยคนไอติม
เอาอุ้ยกินไอติมแล้ว ไอติมที่นี่อร่อย แต่แพงโคตรๆเอ้ยที่ไม่เคยกินนะสวยดีอ่ะ <laughs> โอ้ยอยากกิน
ของแอมเขา
ของแอม
ของแอมเขา
แอมเข้า อัด ตอนนี้กำลังถ่ายรูป ตรงน้ำพุ
หน้าสถานีคานาซาวะ
แล้ว อ่ะฮะเอา
นี่จะเป็นน้ำพุ เปลี่ยนไปเรื่อยๆมีอักษรแล้วก็มี นาฬิกา
มีคำว่าอะไรบ้าง
มีคานาซาวะมี
Welcome
โยอะไรสักอย่าง
นี่น้องจาก น้องมาจากที่ไหนนะคะ มาจากที่ไหนกันนะคะ
มาจากจุฬา
จุฬาค่ะ
น้องมาจากจุฬา มาเรียนที่นี่กี่ปีคะ
2 ปีครึ่ง
2 ปีครึ่ง
2 ปีครึ่ง
เด็กเลย
<laughs> แนะนำตัวเอง อันนี้น้อง
โยโกโซคานาซาวะ
ต้น น้องต้นอ๋อ
ต่อ คานาซาวะเขียวแค่หรออ่ะ
พูดอะไรไป
เขาบอกว่าเขาจะถ่ายรูป
อ๋อ เป็นน้อง ต่อ น้องต่อ
ชื่อปอนค่ะ
น้องปอน
เบนค่ะ
ภาษาจีนเหรอ
น้องปุ๋ย น้องเบน
ภาษาญี่ปุ่นไม่ผิด แอมค่ะ
น้องแอม น้องแอมคนสวย ว่า <laughs> สวยทุกคนเลย สาวจุฬา เก้ก็สวย ลูกพี่อ่ะ
สวยแปลก
แบบนี้เลย
ๆทำไมคะ สวยแบบนี้เลย
สี สวยแบบนี้เลย
โอ้
ลูกพี่สวยน่ารักมาก
แสดงว่าสวยจริง
สวยจริงถูกต้อง <laughs> นั่นเตยแล้วก็ใครวะ <laughs> นัดไปเดี๋ยวเราจะเดินไปยัง
ชิงขาชัวร์นะคะ
เราจะไปกันยัง
เอาขวัญเข้าไปแล้วหนึ่ง สอง
ลองถ่ายรูปกัน
ว่าไม่ถึง
มีคนถ่าย ไปเถอะ
นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
เดี๋ยวเราจะไป kenrokuen กันแล้วไปเถอะ ตอนนี้เราออกจากตลาดนะคะ ตลาดนี้มาบ่อย ไปเลย แล้วกำลังจะไป kenrokuen กัน กลุ่มข้างหน้าค่ะกลุ่มคนไทย น้องขยะน้อง ชื่ออะไรนะ เพื่อนชื่ออะไรนะ ปอนจะทิ้งขยะไหมอ่ะ ทิ้งขยะ
ถ่ายพี่บ้างไหม
อ๋อไม่เป็นไร <laughs> เราใกล้ถึงแล้วตรงนี้จะเป็น ปราสาทคานาซาวะคาสเซิล สวย เข้าฟรีด้วยมั้งวันนี้ คนเยอะจัง <laughs> เพราะว่าดูซากุระ
มันวันเสาร์จ้ะ
วันหยุดด้วย
เริ่มมาเป็นทางแล้ว
ซากุระ
ซากุระหล่นตอน
มันเริ่มหล่นเริ่มโรย <laughs> ตรงนี้สวย
ตามพี่เขา
นี่ค่ะซากุระ มันเริ่มโรยแล้ว
เริ่มเป็น
โอ้โห นี่เริ่มเป็นทางแล้ว
มีถังขยะให้ทิ้งไหม
ก็เมื่อกี้ไม่ทิ้งอ่ะ
ตรงไหนคะ
เอาที่มันมีตู้กดอ่ะ ที่น้องเขาวิ่งไปทิ้งกัน มันจะมีกล่องอยู่อันนึงให้ทิ้งได้ อ๋อสวยมาก นี่ค่ะมีแต่ดอก เดี๋ยวข้ามถนนกันนะ
พี่โอ
นี่สวยมากเลย
อุ้ยตรงนู้นน่ะไปถ่ายตรงนู้นกันไหมจุดตรงนั้นน่ะตรงน้ำอ่ะ
เดี๋ยวไปไม่ถึง <laughs> ไปถ่ายข้างในนู้นดีกว่า ไปเข้าไปกันเถอะ
ไม่รู้ไม่รู้เขา
อุ้ยมันออกตรงต้นด้วยเหรอ ซากุระมันออกที่โคนต้นด้วย
เอากล้องใช่ได้
มันออกที่โคนต้นด้วย
เพื่อนคนค่ะ ฉันไม่ได้กล้องมาค่ะ
ไปกัน เดี๋ยวจะไม่ถึง <laughs> kenrokuen ตรงโคนต้นน่ะ สวยมากอ่ะ มันออกมาแม้แต่ตาก็ยังออก
อุ้ยสะพังสะพัง
ไปเดี๋ยวไปถ่ายในสวนจะสวยกว่านี้ ไปกัน
อุ้ยไม่
ตรงนู้น
ตรงนี้สวยมากเลยอะ
สวยมากเลย ตรงนู้นนะคะ ไปกันเถอะไปกันเถอะ เดี๋ยวไม่ถึงสักที
ตามกันมาเด้อ ไป
น้องๆ เบนปอน ปุ๋ย ต่อหรือต้นนะ
ต่อ
<laughs> ต่อ
อุ้ยตรงนี้สวยแน่
เดี๋ยวสิ
โอ้ถ้าถ่ายตรงนี้สวยนะ
จะ
ถ่ายแบบว่า
ตรงนี้สิ
จุดปัดป้า
โอ้ยทั้งสวนเลย
ต้นซากุระต้นใหญ่
ซากุระ
สรุปแล้วเราขึ้นปราสาทครบทุกทางใช่ไหมพี่ออย
<laughs>
ไม่เคยมาทางนี้เลยเพิ่งรู้ว่าเนี่ยมันใกล้เนาะ
เอาที่ติวเตอร์เขาพามาไงแต่เราไม่ได้ ลัดทางตลาด โอ้ยตรงนู้นยังมี
อ๋อเขามานั่งกินกันอย่างนี้ไง
นี่
มันมาบดบังทัศนียภาพของซากุระสวยงามปะเนี่ยมานั่งกัน
เข้ามานั่ง ปิกนิก เข้ามาปิกนิกกันใต้ต้นซากุระ สวยมาก อุ้ยตรงนู้นนะปราสาท ไว้รอบๆปราสาท
ร้อนได้อีกไม่ดำก็ไม่รู้จะว่าไงแล
นี่ รอบๆป้ราสาทจะมีซากุระ
ว
ขึ้นเต็มไปหมดเลย โอเค นี่ถ่ายรูปกัน ข้างหลังมีภูเขา เหนื่อย